ออกมายามเบ็ดครับผมวิถีอีสานยามแลงนะครับ ที่นี่กระป๋องเงียครับ ใส่อยู่ในบ้านสวนออมสุขเขานะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่ด้วยครับหลังนี้ ใส่เบ็ดเหมือนดึงถึกดึงไป ได้รุ่นครับ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันว่าอยู่ไปอยู่ ปลาอย่างน้องโอ้อยู่ครับอยู่ โอ้ปลาคอปลาคอพี่น้องปลาคอ โตไงเลยพูดนะ โอ้อยู่ปะเนาะอยู่ปะเนาะขอดึงก่อนโอ้ย แม่ใส่ครึ่ง ใส่น่าจะ3 ขีดได้ครับ นี่ ปลาใส่ปลาเมื่อนี้ได้ถ้าปลายังไง ปลาดุกตัววังหันกัด อะไรเลี่ยกันเลยครับคุณนะ คือเทียบใส่กัน ปลาคอครับปลาเกาคุณนะ หมานแท้มื่อนี้ <laughs> วังหันใส่ แล้วก็แม่น้องออมสุขนะครับกะใส่เบ็ดไปประมาณ10หลังยางครับกะได้ปลาดุกสั่งมึงประมาณ เกือบครึ่งโลเกือบครึ่งโล4 ขีด ยังอยู่น้อยเดียวสิพอ5 ขีดนะครับตัวนี้ก็ ซูซีกันพี่น้องคุณนะครับปลาคอ เป็ดเก่า ปลาเก่าปลาเก่าครับนี่ ใส่อยู่ในหลุมเฮาเองครับผมนี่ ฝนกำลังสิลงเม็ดนี่ หมานครับ2 แต้มแล้ววันนี้มีแต่แต้มนี้เลยพุ่นนะ ปลาคอ ตัวเป็นไงเลยครับผม